ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่
ถูกใจแล้วลูกเด้อถูกใจ สำหรับวันนี้ จะขึ้นเครื่อง ไปเอาไข่มดแดง190ไม่เปลี่ยนแปลงไข่มดแดงไม่ลด เพราะว่าหามันนางโรไถ่พอจักหน่อยว่าลดพอว่าไรว่าไร เอาพอไข่200เอาว่าบ้าเอาช่อว่ากัน คำไหนคือคำนั้นมีสัจจะพอพูดกับปู่ตาว่างี้ นะ พ่อกับมักก็มีสัจจะคือกัน ว่าคำไหนคือคำนั้นเอา190ก็190เพราะฉะนั้น พ่อก็เลยขึ้นเครื่องว่าเป็นเครื่องคู่โบตาร้าย
ครับ
ขึ้นเครื่องเบอร์39ไปด่วนจัดด่วนจัดด่วนพ่อไปกลับท่านบอกว่าท่าน ว่าต้องกลับ ขาเดียวจบค่ะ เครื่องบินเบอร์39ง่ายกับตา เห็นว่าขั้นใดชุดมามันถูกใจลูกเป็นยังวะ
แบบ นี้
ได้ดูหรอกถามรับมือนี่นะลูกนะให้ลูกร้านมีโชคมีรามีโชคมีหมานได้ช่วยกันสร้างรุมนะลูกเด้อ
ครับ
ได้สร้างประตูโค้งเร็วๆใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะ ช่างเฉยมาเฮ็ดงานดีกับดอกกระเบีย งวดนี้ยันให้รางวัลช่างเฉยอยู่ดิ ประตูโค้งถือแล้วแล้วไหม ถือแล้วก้อนกำหนด
อืม งามพร้อมแล้วปู่
ป้ากระร่องเบิ้งทางแล้ว
ยิ้มไปตรวจให้เบิ่งอยู่บ่เซาอยู่
เรื่องเราห้วยไปตรวจหรือเปล่า
ครับผมไปตรวจอยู่ปู่
ไปตรวจตาบอก
ครับผม
ถือว่าทำงานผ่าน ช่างเฉยหนึ่งพอที่ไปวันที่เก่า สงสัยเลยเอาติ๊บไปให้ช่างเฉยนั่งรู้ละ
โอ้ครับปู่สิให้ทิปสร้างเสย
ก็ที่ได้รู้ว่าวันที่เก่าคงหนัก
ครับ
พ่อนาพ่อตาก่อนจังว่ากันเนาะ
ให้ทิปสร้างเสยนะปู่
ที่ได้ให้ติ๊บคือแบบพ่อว่า
เพิ่นยังว่าเพิ่นอยากถวายพญานาคปู่อยู่หน้าประตูโค้ง
ตั้งทานตัว ทำงานดี
ครับ
ทำงานดีอย่างนี้ต้องมีรางวัลเนาะ
ครับ
จะถวายพญานาค สององค์นะพ่อนะ
ครับ
หน้าประตูว่าฐานประตูโค้ง
ครับ
ถึงไม่บุญวาสนาว่าเนาะขั้นพ่อให้รางวัลก็ได้ช่างเถอะ
ครับ
ถือว่าพ่ออนุมัติเรื่องอะไรช่างเถอะ
อืม
จะให้รางวัลช่างเถอะอยู่ดอกถือว่าทำงานดีแล้วก็แล้วก็กำหนดแม่นบ่
ครับ
กำหนดไปเนาะกำหนดไว้ว่าถึงกำหนดแล้วก่อนแม่ ถือว่าทำงานดี เอาพ่อก็เลยว่าให้ผ่าน ให้ผ่านนะช่างเถอะพ่อจะให้รางวัล แต่ว่าต้องสั่งพญานาคคู่หนึ่งให้นะ
อืมครับ
บอกทางเถอะว่า พญานาคคู่น่ะมันแพงเติบอยู่นะ
เท่าไหร่ล่ะปู่
พญานาคคู่น่ะ ถามว่าเอาเชียงเดียวกับพ่อ พญานาคเสียงเดียวแล้วลูกเด้อ
ครับ
คู่นึงกับว่าแพงปานใดแบบว่าขั้นทางถือสีเฮ็ดก็ได้
อืม
ทางถือได้ร่างวัน พอถือให้ร่างวันเร็วๆนี่ล่ะ ให้ค่าถางพญานาค จัก397 บาท
397 บาท
บอกทางถือแล้วเด้อ
ครับ
จะว่าพอว่าบอกแล้ว
ครับ
ให้ค่าทางถือ397ค่าถังพญานาค พ่อให้ตั้งว่างแล้วเด้อ
ครับ
ถือว่าทำงานเร็ว อนุมัติด่วน ให้ไปเลย397 397 397 เม็ดเดียวว่า
อืม
คือขังโผดมาก่อน ที่ได้พญานาคพอวอเลย397ถือว่าพ่อให้ รางวัลสำหรับช่างถือทำงานดี
ครับผม ครับ
ทำงานเร็วทำงานได้ใจ เราช่างถือว่าขั้นใดโชคใดราบนั่งอีพอ ผู้ขากับสีทางพญานาคถวายครูเนาะ
ครับ
อธิษฐานไว้ ถ้าช่างถือมาหาพ่อกับสิข้าคือเคยงาน ก็เริ่มฝากไปแล้วเด้อยืมเราด้วยเด้ออีนางราชาเด้อ
ครับ
จ้าปู่
พ่อทั้งอีนางแตงโม
จ้าปู่
ไปบอกเขาเขียนคืนเขียนคืน
ครับ ครับผม
ให้ร่างบ้านช่างเถย397 บาทพ่ออะไรมาเฮ็ดมาฉางซอยกันแล้วลูกเด้อ ว่าหลักก็สิเป็นบุญเป็นอานิสงส์กับของ ได้ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้างทางพุทธศาสนาแล้วลูกเด้อขุดน้ำบ่อกองศาลาสร้างอีหยังดีหมดร่างห้องน้ำห้องใน ผู้ใดเป็นกรรมเป็นเวรผู้ใดเป็นทุกข์เป็นหนักเดือดร้อนในครอบครัว ไปชะร่างออกแล้วลูกเด้อห้องน้ำน้ำวัดน้ำว่า ก็เป็นอานิสงส์อีกแบบนึงเป็นบุญอีกแบบนึงแล้วลูกเด้อ
มื้ออื่น ก็สิไปล้าง โบสถ์
ของอีร่างหนักหน่อยที่พากันไปร่างโบสถ์ปัดกวาดขี้นกขี้งูออกแล้วลูกเด้อ เกิดมาสิได้ว่าหนาโบสถ์ขึ้นมา
อ๋อ
ผู้หนาเง่ากับสิไข้ขึ้น อีขาเหียนกับสิขาเง่าขึ้น ก็เป็นอานิสงส์อีกแบบนึง
ปูมุ่นเอานั่นนะปูมุ่น
อ้าวมองหยังล่ะ
ค่ะ FC
FC แตงโมครับ
ตีว่าสิม่อนลง
ข้างหนักหน่อยปู
ว่าท่านลงหรอกได้ว่าท่านเคืองดูเนี่ย
FC
เสียใจแล้วว่าสิลงไง
ฝากร่วมสร้างครับ
ของอีนางแตงโมว่ะ ผ่านทางช่องอีนางแตงโมลูกเต๋อบ่เด้อ พอให้ลูกมีโชคมีลาภน้ำเพิ่นแล้วเด้อพอเขียนให้แต่เพิ่นว่าท่านจนแขนดิกแขนงอว่าท่าน อีนางแตงโม เป็นสะพานบุญแล้วลูกเด้อได้บุญได้กุศลหลายๆแล้วลูกเด้อให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขของอีนางแตงโมก็ได้ ลูกหลานร่วมทางก็ให้เจริญเจริญแล้วลูกเด้อสุขภาพแข็งแรง ให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาเต็มรถเต็มรา เดี๋ยวยิ้มแล้วรวยจะแก่เข้ามาให้นะวันที่16นะลูกนะ
สาธุสาธุปู่
เอาโชคโชคหมานหมานปัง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 
ฟังเอา FC ฟังฟังไว้หมด
ปังปังทุกคนรายชื่อรายเสียงมีหมดมีทั้งสมใจ มีทั้งสมใจเนอะไม่ทุกคนคำว่าสมใจก็ดีเลย
อืม ครับผม
ได้สมใจปรารถนาทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อชื่อเสียงเรียงนั่งเอาไว้หันแล้วพอถือเบิ้งหันส่วนทั้งหมดไป
ปู่จ้ะ
ทางไหน
น้องนัชชาครับ
ทางนี้จ้ะทางซ้ายจ้ะ
อันนี้เขาเอิ้นท่ายหัวจักแล้ว
FC ของน้องนัชชา
เอพีของนัชชาพาโชคเขียนได้ชื่อได้เสียงอีพอ นั่งก็ขึ้นจนตาร่ายว่าค่ะ ข้าเพื่อรับพอว่าค่ะ ตัดออกมาได้ขาวหน้ากระดาษว่าค่ะ เอาทำงานดีเดี๋ยวมีรางวัลเนาะ ไอ้นางนัชชาจำได้ไปดังนี้พ่อให้ติ๊บมือนั้น97 79จำได้วะ
จำได้จ้ะ
อืม
เก็บไว้ไหม
เก็บไว้อยู่จ้ะปู่
ไว้ถ้าไทยวันที่16จบข่าว
จ้ะ
อืมใส่วันที่16
เอาไว้ถ้าไทยวันที่16มือเดียวนะ
จ้ะ
เด้อ ห้ามใช้มือต่อไปนะ ให้ใช้แค่วันที่16ถึงวันที่16เอาตกมาใช้
จ้ะ
วันที่16ให้ตกมาใช้เลย97หรือ79ที่พ่อให้ติ๊บยังจำได้ใช่ไหมยังอยู่ในถุงไหม
จำได้จ้ะ อยู่จ้ะ
อย่าลืมนะเต้
นั่นล่ะพ่อว่าให้ไปชี้มงคลให้ตั้งแต่งวดก่อนคุณล่ะแต่ว่ามาถึงงวดนี้จังสิได้ใช้ ได้ความใช้แต่มันหอนมันข้น งวดนี้ใช้แล้วลูกเด้อ
โอ
จ้ะ
ว่าเป็นห้นัง
งวดนี้ใส่ได้เลยมาปู่
ใช้ได้ ของเองนั่งมาถ้าพ่อหายตั้งแต่งวดก่อน
ครับ
ใช้ถุงไว้เด้อพอว่าจะเผาไปใช้ ได้นิ่งว่าพอบอกจะเกิด
จ้ะ
จะเผาไปใช้ให้เป็นขวัญถุงแต่ว่างวดนี้วันที่16พ่อให้ใช้หรือ
อืม
อนุมัติแล้วนะลูกนะ
จ้ะ
เอา ให้ไม่โชคไม่รักไม่โชคไม่หวานสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวยทุกคน
สาธุสาธุ
เนาะ โชคหวานทุกผู้ทุกคน <coughs> มาข้อจักบาทนะ มาคักมากแน่กันหนังว่ะ เสียงดิ้นจอกจอกคือถึงมันนามบักผ้าว่ามันเสียงเงี้ยวหรอกพ่อว่าค่ะ ว่าไม่ใช่มากาเงี้ยวหรอกไม่ใช่เสียงนามบักผ้าดิ้นจอกจอกรู้นี่นะว่าค่ะ จากเราก็ได้โชคได้ราบได้โชคได้หมาเดี๋ยวบักเสียอีกมาเดี๋ยวจัดให้ บักเสียอีกกับอีนางกองก่อน เดี๋ยวต้นนี้จะมีรางวัลไหมคอยดูนะ รู้จักบ่ต้นการะพึกพอ เดี๋ยวว่าจะมีรางวัลไหมเดี๋ยวพ่อจะให้ทำให้ดูเนาะ
ครับ
โอเคไหม ต้นการะพึกเดี๋ยวก็ตามมา เมื่อมีติพ่อแม่แม่แท้แน่นอน เดี๋ยวพ่อจะให้นับดูนะ ว่าต้นการะพึกจะได้79 บาทไหม
อื
เนาะ
ม
จะได้หรือไม่ได้คอยดูเขาแล้วกัน
ครับ
พอนี่มันกินพอว่าสมัครหกว่าค่ะ อ้ายมือนี่มันบ่หกดอก
อืมบ่หกบ่ปู
มันบ่หกมือนี่มันสิหกจังไร มันอยู่ทั้งฝ่า
<laughs>
มันสิหกได้
ข้างเฮิมเฮิมอยู่บ่ปู
ง่ายร้ายบ่ได้ได้หมวกเท่สิเฮียได้ โอ้ยจังมันรอเรานับมือรอกันยังว่า ชุดกับว่าอึดบ่อยาก ลูกร้านเปลี่ยนชุดให้ว่าได้ขาดคุณได้ ว่าได้ขาดจากเรื่อง ว่ามันธรรมดานะว่า ได้หนึ่งชุดสองชุดเดี๋ยวชุดที่ถามเขาตามมาเนาะ เดี๋ยวพอถึงโชคนี่ร่าให้เบิ้งยาใจห้อนลูกหลานก็ได้ใจเย็นๆวันที่16ได้เบิ้งแข่งแน่นอนแล้วลูกเด้อ
ครับ
บ่เป็นหยัง แต่เบิ้งแท้ได้เบิ้งปูตาแท้ รับรองปู่ตาสุขภาพแข็งแรงนะไม่เป็นอะไรนะมะพร้าวกินวันละหาหน่วยวันละเก่าหน่วย เป็นยาครับ ว่า ยาอายุวัฒนะ บักพร้าวเก้าหน่วยกับบักพร้าวหาหน่วย มือกินบ่ได้ให้กินหามือกินได้ให้กินเก้า
โอ้
จำได้ว่าล่ะกินเรารวย
ว่าจังไดก็ปู
โอ้ยมันก็โอ้ชื่อเรื่องแล้ว
ยินแต่หากับเก้า
มะพร้าวให้กินวันละ5 ลูก 9 ลูกก็ได้นะลูกนะ
ครับผมโอ้ให้กินว่า
เพราะมันเป็นยาอายุวัฒนะ
ครับผม
มันเป็นยาชูกำลังแข็งบอกแข็งแรงบ่พอนะ
ครับ ครับ
นับมือรอนะวะแห้งเข่าแห้งรอนะ มันไม่ธรรมดาเลยอยากใช้นาฬิกาเท่ๆอยู่
อืม
บ่ไม่นาฬิกาไทย
ปูอยากใส่นาฬิกาแล้วครับบัดนี้
เดี๋ยวจังเอากระไรดอกไรรางวัลกัน เอานาฬิกาของแท้ไร เท่ๆคุณรัก ใช่เราโอ้ยจังมันสิจับไม่ร่าได้ครับขนาดว่าเนาะ
อืมครับผม
จับไปเราเป๊ะเลยจ้า ใช้นาฬิกาอย่าเมาเมาคนร้าย บ่แม่นธรรมดาพันแขนเสียคือเด้ออีนางลาน้อย
ค่ะ
ใช้นาฬิกาโชว์หวานโอ้มาสิค่ะ
คุยโก้ครับเนาะปู
ลองเบิ่งท่านั้นล่ะ เขาเอิ้นยี่ห้ออีหยังก่อ
โลเล็กติปู
อีหยัง
คาซิโอโลเล็กนะปู
เออใช่โก้มีวะข้างล่าง
มี ค่ะ
อีหยังใช่โก้
ไซโก้โอ้
อีหยังโก้
ค่ะ <laughs> ไส้โก
ยี่ห้อมันวะ
จ้า
ไซโก้ครับ
เออใช่แล้วโก้อะไร
ครับปู
โรเล็กก็มีว่ะ อีหยังโรเล็ก
เออโลเล็กกับไซโก้นะปู
นาฬิกาคือกัน
มาว่ะมันเป็นเล็กๆว่ะ เขาเอิ้นว่าบ่เป็นหรอก ใช่นังกับใช่ ว่าแต่มันเบิ่งนาฬิกาอะไร
อืม
ว่าแต่เบิ่งนาฬิกาตรงเป๊ะคือกันกับแว่นตาพ่อนั่นแหละ แว่นตาพ่อกับเป๊ะนะ คักแน่คักแน่คักแน่คือแบบหลังคักแน่คือเด้อ
ครับ
คือได้สร้างหลายอย่างหลายแนวแล้วลูกเด้อ
สาธุปู
ขั้นบ่ให้กับว่าได้เคยได้สร้างวิร่างว่า
บ่ได้เฮ็ดได้สร้างกับปูเอ้ยกันบ่
ขั้นพอบ่ให้ร่องบ้างหลังวันนี่เสียชุดทหารไปเผาว่าท่าน ปาดมาคูพ่อไปจากด้านแท้ ร่องว่างโลดว่าท่าน ขั้นอีพอว่าให้ชุดพอบ่เห็นจักชุดว่าท่าน เพราะว่าแถวไปนั้นจะไปเผาว่าท่านว่า เอออย่าคูพอหลายสิหายลูกดอกหรือโตนชาติพอเด้อ หรือโตนความรอพอนะลูกเออจะเอาชุดพอไปเผาเผาสิหายเท้าโตลูกดอก เห็นว่ากันว่า ครูได้กับครูได้ครูเอานั่งว่าอะไร ร่องเบิ่งโลดว่าท่านชุดบ่มีแรงหัวหน้าว่าท่านว่า ข้าบ่ออกถามโตตรงระว่างรถพอว่าท่าน ชุดทหารกับทหารบ่เผาได้หมดนั่นแหละว่าท่านว่า เอ้าพ่อกับการชุดพ่อใหม่ก็คือสิหายอยู่หรอก จังมันครูได้ครูเอางวดก้อนกับว่าสิต้มมาม่าให้พ่อกิน พ่อกับการจะกินมาม่าก็ให้ไปซะ ให้ไข่มดแดงไปซะมันจังแฉะได้หมด
ครับ
อยากจะกินมาม่าเนาะ อีนางราชาปะเปรียบมาม่าให้อีพอเนาะ ว่าท่านว่าขวัญ พ่อกับเงียงหูฟังมาอย่าง ข้างเด็กว่าเขาเอามาม่าต้มให้เรากินว่าท่านโอ้ยว่าต้มแต่มาม่าว่าเอาไข่มดแดงไข่กวางเลยว่าจังสิ งวดนี้อีนางหลาว่าเราไร ขั้นบ่ออกจังได้กะตามชุดทหารบ่เห็นแน่ว่าท่าน พ่อว่าเสียเอาไปงั้นเสียไปเผาว่าท่านป้าคือท้อ ชุดเก่งพอตัวสิเผาได้จัง ลูกหลานเอามาบ่ท่านเหมือนอยู่ว่าให้ฮอดวันเวลาก่อนระยะใจฮอนพ่อก็ยังบอกอยู่ เทศหนังกับพิจารณาช่องได้ไหม บ่แม่นว่าตัวได้ไปหมุนขาวคนเอาคนเอามากับมือแต่ทอกมันก็เงินกัน แม่ว่ายิงเราด้วย
ครับ
ฟังหน้าฟังหลังได้ไหม ดาวเปล่าเอาชุดพ่อไปเผาแล้ว วันที่16กับว่าท่านหอดอยู่
ครับ
ครูไว้ตั้งแต่ บอกว่า ครูไว้ตั้งแต่วันที่6วันที่16เด็กว่าท่านออกวันรู้ว่าครูไว้ไก่สะชิบมือกูนะ เอออย่าฝากครูนะ พอที่หายลูกกันนะ แต่อย่าเฝ้าใจห่อนนะแม่พอแต่ออกมือว่างมือก่อนเลยก็ได้ เออ จังไรขั้นบ่ไรใหม่แน่พูดว่าท่าน เผาเลยว่าท่านว่า ป้า พอว่า ทางถึงว่ากล่าวเผาชุดเก่งพอแท้ พ่อนักเร่งพ่อก็แล้วกัน รักษาชุดไว้เหนือชีวิตคุณได้หน่วย ว่ามันธรรมดาได้ลูกหลานคือให้พ่อ
รักษาชุดไว้เหนือชีวิตบ่ปู่
เออว่ามึงผ่านแล้ว เป็นหยังพอถือให้เผาง่ายง่ายไงวะ
ครับ
แม่ว่าดื่ม
แม่นแล้วครับ
อีหลีเลยอีนางหนักว่ะ
เจ้าค่ะปู่
บ่แม่นพอขี่ฝอยดิ เออบ่แม่นพอขี่ฝอยขี่คุยได้
ค่ะ
เออได้เว้ากับลูกกับหลานกับมันไม่หมกไม่ใจ
ครับ
มีความสุข ลูกหลานก็มีความสุขคือกัน
ค่ะปู่
แขวมีแดบ่มีแดละลูกหลานพอกระไดตามสังขารนั่ง ฟังจนน้ำลายเหนื่อย อยู่กับมี ผู้รออยู่เตียงกับมีผู้รอบ้านเผากับมี มาหลายผู้หลายคนลูกหลานพ่อกระได หัวว่าฉันได้อย่างนี้พอว่านี่พอจะหูจักหลายว่าฉัน ย่ามลูกหลานรอกินข้าวกินน้ำเบิ้งกับว่าแรงหนังบ่กิน เขาบ่แท้ เอาปูตาว่าเออใครแด้ว่าฉัน เปิดปูตาว่าหัวอากอากบาดเนี่ย เขาป้อนเขาก็กินเอากินเอาคุณได้ลืมข้าว เอออีพ่อตาจักมาเที่ยวไทยผู้ขาไม่คว่ำถือว่าฉันว่า นั่นล่ะเพราะฉะนั้นพ่อให้กำลังใจลูกหลานทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ
ครับ
สำหรับผู้เป็นผู้ป่วยก็ให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรง ให้ช่วงให้เข้าหายมือหายเว้นเด้อลูกเด้อ เออผู้ใดได้เบิ่งปูตา ได้เบิ่ง แม่ครูว่าท่านแม่ครูหยังเนาะแม่ครูหอมหวนว่าท่าน ฉายาปู่ตา เอออันนี้ปูตา บานนี้เล็กหน่อยกระเบื้องนะ บ่ว่าเบิ่งแต่ผู้เฒ่านะเด็กน้อยก็เริ่มสนใจปู่ตาเป็นผู้จังไหนว่าจัง บาดนี้ขั้นพอได้ปืนมาบาดนี้เด็กน้อยสิมาแอวเอาปืนน้ำพอได้บ่ถือปืนได้บาด
อืม
เด็กน้อยเออกูอยากเอาอันนี้อีแม่พาไปหาปู่ตาได้ปู่ตาแกะปืนคือว่าอีกได้บาด โอ้ยขวัญใจเด็กน้อยอีกละปู่ตา
<chuckles>
คือว่าได้เอาปืนผู้เราบอกให้เด็กน้อย
อืม
ผู้ใดมาปู่ตาแกะปืน เนาะ ที่ได้หายอีนั่งราชาแกมาจากรถดูปืนอย่าเอาเป็นงวดหนา เดี๋ยวพอสิแกะปืนงวดหนาเด้อ
ครับ
จ้า
เออแกมาแต่ว่าผู้เฒ่าว่าแกะได้ แกะได้เด็กน้อย ผู้เฒ่าอย่าไปหาเล่นปืนมันว่ามันแน่ ให้เด็กเด็กเด็กน้อยน่ะเขาเลยหูจักว่า
ครับ
ขั้นไปนี่คือตากันยากปูตาอีกละบาท ไปน้ำปูเราละผ้าเด็กน้อยเล่นปืนพันว่าอีกละโอ้ยจะไม่มีแต่ปัญหาเรา หวังดีและเป็นหวังร้าย เพราะฉะนั้น เขาว่าอีหยังก่อ ฮะ อีนั่งนะถ้าเขาว่าอีหยังก่อ ดูเป็นแนวทางว่าเขาว่าจะคือว่าเออเขาว่าเป็นได้ไหม
จ้า
โปรดวิจารณญาณในการรับชมก็บอกเขาว่าจังสี่ตัว เด็กน้อยคือกันโปรดวิจารณาในการเล่นปืนก็บอกเขาว่าจังที่เข้าใจวะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันมีความเสี่ยง คือปืนเนี่ยคือเขามีความเสี่ยงยิ่งตากันก็แตกนอนรู้ไรมันเป็นจังทันไหนใครได้แต่พูตานั่นแหละ บ่มีความเสี่ยงบันไหน มาตรฐานคือเก่า ให้กันได้มาตรฐานคือเก่า
<chuckles>
ไม่เปลี่ยนแปลงนะ สำหรับชุดพ่อไม่เปลี่ยนแปลงนะเบอร์เก่านะ
ครับผม
รองเท้ายิ่งไม่เปลี่ยนใหญ่
โอ้รองเท้าแฮงบ่เปลี่ยนเลย
เหยียบไปแล้ว
เหยียบไว้แล้ว
ว่าแค่นั้นคือจบ
ครับผม
ไม่ได้พูดมากเอาเท่านี้ละ
ครับ